ไปเบิ่งความพร้อมก่อนการชกระหว่างเพชรน้ำโขงนักมวยลาว พบกับทางด้านแก่นพิทักษ์โนนบางทรายนักมวยจากประเทศไทยนะมันรับประกันความมันความเดือดแน่นอนคู่นี้นะถ้าเบิ่งนำกันแลงมื้อนี้นะเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า ไปเบิ่งประเด็นสัมภาษณ์ก่อนเกมนะก็เป็นทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะที่ว่าตั้งเป้าเอาชนะทางด้านแก่นพิทักษ์เนาะโดยการน็อกเพื่อว่าจะนำโบนัสไปช่วยคนพิการเป็นใจบุญอีกครั้งหนึ่งก็คือทางด้านเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนักมวยลาวเนาะก็ได้เก็บข้อผิดพลาดจากสองไฟที่เสียไปมาเป็นบทเรียนและก็ศึกษาคู่แข่งก่อนที่ว่าจะกลับมาแก้ตัวใหม่เนาะที่จะขึ้นชกกับทางด้านแก่นพิทักษ์โนนบางทรายนะเป็นมวยซ้ายฝีมือดีหลากหลายฝีมือเนาะอายุยี่สิบห้าปีในกติกามวยไทยชกเป็นคู่ที่เจ็ดในพิกัดเฉพาะนะก็คือแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์หรือว่าห้าสิบห้ากิโลกรัมอยู่ที่เวทีมวยวันลุมพินีลานอินทรานครหลวงบางกอกประเทศไทยจะชกกันเป็นคู่ที่เจ็ดนะซึ่งว่ารายการนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้าโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปน่าจะได้ชกกันประมาณแปดโมงปลายหน่อยนึงเนาะถ้าเบิ่งนำกันนะซึ่งว่าจะเบิ่งกันแบบจุใจกันนะผ่านการถ่ายทอดสดสี่สองทางเดี๋ยวแอดมีเฉลยในถ่ายคลิปกันกันนะไปเบิ่งนำกันว่าถ่ายทอดสดทางสองทางได้กันแน่ เดี๋ยวนี้เราไปเบิ่งเริ่มต้นกันที่การชั่งน้ำหนักกันนะรุ่นแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองโดยเพชรน้ำโขงมงคลเพชรชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ปอนด์นะก็อยู่ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะส่วนว่าแก่นพิทักษ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ปอนด์หนักก่อนน้อยนึงนะกับออนไลน์นะเป็น กรามเท่านั้นนะอยู่ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์การชั่งน้ำหนักเป็นฟานสลุยนะไปตามสไตล์การชั่งน้ำหนักเผชิญหน้ากันข้างทมิตรนะปานกินเลือดกินเนื้อกันนะซึ่งวันนี้เราจะไปเจาะความพร้อมของทางด้านเพชรน้ำโขงโดยเฉพาะกันเลยเนาะส่วนว่าข้อมูลของทางด้านแก่นพิทักษ์นะแอดก็ได้เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้กันแล้วนะแอดจะมีการแปะลิงก์ไปเบิ่งข้อมูลของเพิ่นได้นะสถิติการชกห้อยไฟบ่ธรรมดานะคู่แข่งของทางด้านเพชรน้ำโขงก็ถือว่านัดนี้เป็นงานหนักนะเดือดแน่นอนนะแต่แอดก็ยกให้ทางด้านเพชรน้ำโขงเหนือกว่าเนาะมีโอกาสชนะได้นะมีโอกาสชนะน็อกได้อีกเนาะก็ถ้าเบิ่งนำกันส่วนก่อนหน้านี้เพชรน้ำโขงชกไปแล้วหกไฟนะชนะสามแล้วก็เสียสามไฟนะสถิติการชนะก็อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยได้โบนัสไปถึงสองครั้งนะก็คือครั้งละ สามแสนห้าหมื่น บาทรวมก็เป็น เจ็ดแสน บาทจากการเอาชนะคู่แข่งชนะสามไฟนะในนั้นก็ชนะน็อกสองไฟนะให้ก็ได้โบนัสไปนะซึ่งว่าไฟที่ว่าชนะน็อกก็คือชนะน็อกทางด้าน บี เอ็ม Fairtex ไปเนาะเป็นไฟทำอิฐกันเลยไฟเปิดตัวได้อย่างสวยหรูเนาะเอาชนะไปในยกที่สามน็อกในยกสามส่วนว่าอีกหนึ่งไฟที่ว่าชนะน็อกก็คือชนะน็อกทางด้านลูกขอนซูจิบะมามีเกียวชนะน็อกในยกทำอิฐไปเนาะเฮ็ดให้ได้เงินไป เจ็ดแสนเนาะจากสองไฟที่เอาชนะน็อกไปส่วนว่าไฟที่เหลือก็เสียทางด้านแพนานโซฟากาลีไปเสียคะแนนเนาะและก็ชนะทางด้านอิโกโอตะนักมวยจากญี่ปุ่นไป ก่อนที่ว่าสองไฟล่าสุดจะเสียให้กับทางด้านพิชิตไซ พี เค แสนไซไปเสียคะแนนไป และก็ไฟล่าสุดเสียกับทางด้านปตักนินชินบีมวยไทยเสียคะแนนไปนะนี่ก็เป็นสถิติการชกของเพชรน้ำโขง มงคลเพชรนะซึ่งว่าจากการได้โบนัสทั้งสองไฟที่ผ่านมานะเพิ่นก็ได้ไปบริจาคนะก็คือการนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆและก็ผู้ทุกข์ยากซึ่งว่าก่อนขึ้นชกไฟที่เจ็ดนะเพชรน้ำโขงก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของทางด้านวันนะเป็นผู้ฝ่ายจัดการแข่งขันรายการนี้นะเพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าสองไฟที่ผ่านมาข้อยเสียทั้งหมดนะเฮ็ดให้เป็นบทเรียนที่สำคัญที่จะเฮ็ดให้ข้อยเห็นข้อผิดพลาดและปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาฝีมือให้หลายขึ้นล่าสุดก็ได้สำเร็จการฝึกซ้อมอย่างหนักเนาะและก็ได้เสริมเทคนิคต่างๆเพื่อกลับมาชกในไฟนี้ไฟที่ว่าจะพบกับทางด้านแก่นพิทักษ์ก็ได้ศึกษาทางด้านแก่นพิทักษ์เนาะเป็นนักมวยที่ว่าแข็งแกร่งนะมีอาวุธครบเครื่องโดยเฉพาะเป็นอาวุธวงในเนาะเป็นดีหลายแต่ว่าข้อยก็ได้เห็นจุดอ่อนของทางด้านแก่นพิทักษ์นะก็คือการป้องกันหมัดของลาวเป็นละหลวมเนาะมีซองซึ่งที่ผ่านมาก็ถือเขาแข่งอาศัยซองนี้โจมตีได้อย่างต่อเนื่องจึงเห็นซองที่จะสามารถเอาชนะทางด้านแก่นพิทักษ์ได้และข้อยก็จะใช้หมัดที่เด็ดของข้อยเนาะเกียมมาปิดเกมนี้ให้ได้นะซึ่งนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเพชรน้ำโขงที่ว่ามีความมั่นใจเนาะซึ่งต่อมาเพิ่นก็มีการเปิดเผยว่าเพชรน้ำโขงหวังจะเอาชนะน็อกทางด้านแก่นพิทักษ์ให้ได้นะถ้าเป็นไปตามนั้นเพชรน้ำโขงจะได้รับโบนัสไปเพิ่ม สามแสนห้าหมื่น บาทเป็นครั้งที่สามเนาะจากเวทีนี้ซึ่งเพชรน้ำโขงจะนำเอาเงินจำนวนนี้เนาะไปซื้ออาหารให้กับคนพิการต่อไปนะก็ถือว่าเป็นนักมวยทั้งเก่งทั้งแข็งแรงทั้งใจบุญเนาะเป็นขวัญใจของชาวลาวทั้งประเทศก็ได้เนาะใจบุญแน่เนาะหน้าตาก็ดีเนาะนิสัยก็ดีเนาะชมเชยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งสองทางกันเบิ่งถ่ายทอดสดกันแน่เนาะเพิ่นจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าสามารถซื้อปี้เนาะได้ผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ซึ่งเพิ่นจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเก้าโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะเป็นคู่ทำอิฐนะแต่สามารถรับชมได้ผ่านสองทางสี่สองทางดังนี้นะก็คือช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยนะซึ่งว่าช่องนี้เพิ่นจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ สามโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปน่าจะบ่ทันคู่ของเพชรน้ำโขงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งสองทางที่สองก็คือทางแฟน Facebook ของ One Championship Thailand นะเพิ่นจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบเก้าโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะและก็ช่องทางที่สามผ่าน YouTube ของ One Championship นะประเทศไทยนะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบเก้าโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปและก็ช่องทางที่สี่นะผ่านเว็บไซต์นะ watch one f c dot com นะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบเก้าโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไปช่องนี้บ่แน่ใจว่าเบิ่งได้เฉพาะในประเทศไทยบ่เนาะก็ถ้าติดตามนำกันนะที่แน่ๆที่เบิ่งได้ก็คือ One Championship Thailand นะอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนขึ้นชกนะอัปเดตล่าสุดในตอนเช้ามื้อนี้เจ็ดส่วนว่าข้อมูลอื่นๆไปเบิ่งในลิงก์นะแอดจะมีการเอาไว้ในคอมเมนต์ให้ตื่มกันละกัน